กราบนมัสการครูอาจารย์สวัสดีนักเรียนนักศึกษาภาษาบาลีชั้นประโยคหกบาลีศึกษาหกด้วยกันทุกคนทุกท่านนะครับ สิบเอ็ด กรกฎาคมคืนวันเข้าพรรษานะครับ แล้วก็มาแปลสมันตภาษาธิกากันต่อหน้า สองร้อยเจ็ดสิบสอง ตั้งแต่อนานุวัชโชเป็นต้นไปนะครับ บาทคาถาว่าอนานุวัชโชปะทเมนะสีละโต ใช่ปะเนี่ย ใช่นะ ไม่มีอาทิศัพท์อยู่ตรงนี้ด้วย ในชั้นต้นทีเดียว ในชั้นต้นทีเดียว ใครใครก็ติเตียนไม่ได้โดยศีลก่อน ติเตียนไม่ได้ไม่พึงติเตียนนะ ณอนุปวัชโชเนี่ยนะ น่าจะลงพวก เอ่อนยะปัจจัยหรือไงแหละ ก็ไม่พึงติเตียน ติเตียนไม่ได้ใครๆก็ติเตียนไม่ได้เป็นกรรมวาจกนะครับนะอุปวัตโธก็ต้องโยกประธานมานะครับภิกษุนั้นภิกษุผู้มีศีลอะไรอย่างเงี้ย โดยศีล ก่อนติเตียนว่าอ่าศีลขาศีลด่างพร้อยเงี้ยไม่ได้นะอ่ะนะอุปวัตโชภิกษุนั้น อันใครๆติเตียนไม่ได้เป็นผู้อันใครๆติเตียนไม่ได้นะครับ บทว่า อืมเดี๋ยวนี้สงสัยว่าทำไมอาทิตัวนี้ในชั้นต้นทีเดียว จริงๆตัวนี้ไม่ต้อง อ๋อเพราะว่าเขาต้องตั้งอัดขึ้นมาเพราะว่า มันไม่มีบทเปิดไม่มีบทอิตกเปิดอิตินะคือหมายความมาอาทิมหิเนี่ย มันไม่มีตัวนามสัมพันธ์เข้าอ่ะ ไม่รู้มันจะสัมพันธ์เข้ายังไงมั่งเขาก็เลย เออเขาก็เลย ต้องมาแปลเอาทีหลังนะครับ อนานุวัชโชปเรหิอนานุวัชโชติ อนานุวัชโชติ เอ๊ะ ทำไมโยชนาโดย ใครอื่น อะอะครหิโต ติเตียนไม่ได้อันใครอื่นติเตียนไม่ได้ เหมือนโยชนาเขาจะให้ตั้ง อัตโถแค่ อนานุวัชโชนะเนี่ยอนานุวัชโชติอะไรเงี้ย อืมแลมันไม่ตรงกันนะ คือการอธิบายของโยชนากับของพระเดชนี่ไม่ตรงกัน อนานุวัชโชติอะไรอิติตรงนี้ซะแล้วอ่ะ เหมือนว่าบทว่าอนานุวัชโชความว่าเหมือนแค่นี้นะ แล้วทีนี้ตัวนี้จะแปลยังไงอาทิมหิก็ต้องแปลเป็น ใน ธรรมเบื้องต้นว่า โดยศีลกรอะไรอย่างงี้มั้ง แต่จริงพระเดชก็มองว่าไอ้ปะทเมนะเนี่ยแก้เป็นตาวะ ศีลโตก็แก้เป็นศีลโตเหมือนเดิม ในเบื้องต้นว่านะ จริงๆต้องว่าในเบื้องต้นว่านะ ในบท อันเป็นเบื้องต้นว่าอืมจริงนี่น่าอย่างนี้ได้นะ ทีนี้มันไม่มีบทตั้งมันจะแก้ยังไงอ่ะเออไม่ได้แหละ ในเบื้องต้นนี่แหละดีละ ในเบื้องต้นในชั้นเบื้องต้นนี่แหละ ในเนื้อความเบื้องต้นอะไรก็ว่ากันไป นะฉะนั้นก็เปิดอย่างประเด็นก็น่าจะโอโอโอดีนะ โอเค บทว่าอเวคิตาจาโรคือ ผู้มีอาจาระอันทนอันตนพิจารณาอเปกขิตะนะอเปกขิตะในพิจารณานะครับอเวคิตวาอเปกขิตวาอะไรเงี้ย แปลว่าพิจารณาไม่ใช่ไม่พิจารณานะอเวคิตาเนี่ยพิจารณาได้แก่ อุปปริคิตาจาโร มีอาจาระอันตนตรวจตรา แล้วโดยไหนเป็นต้นว่า มีปกติทำความรู้สึกตัว เป็นผู้มีปกติ ทำความรู้สึกตัวคือสัมปชัญญะเนี่ยนะสัมปชานะเนี่ย ภาษานักภาษานักปฏิบัติเขาบอกว่า มีความรู้ตัวทั่วพร้อมนะมีสติแล้วก็มีความรู้ตัวทั่วพร้อมสัมปชาสัมปชานะนะ อันนี้เขาบอกว่าความรู้สึกตัว ในเมื่อ มองดูในเมื่อเหลียวดู อาโรกิตะมองดูวิโลกิอาโรกิเตในเมื่อมองดู วิโลกิเตในเมื่อเหลียวดู ก็อาจจะหมายว่าว่าใน ในอะไรในรูปอันตนมองดู ในรูปอันตนเหลียวดูอะไรเงี้ย แต่ว่า มีอาจาระอันตนประพฤติแล้วนะอเปกกิตะ ส่วนในอรรถกถาทั้งหลายท่านแก้ว่า อัปปติฉันนาจาโรผู้มีอาจาระไม่ปกปิด ระวังตัวดีนะคำว่าไม่ปกปิดก็คือระวังตัวดี ท่านแก้เอาไว้นะ เดี๋ยวจะตั้งวิไอโยชนาเขาตั้งวิเคราะห์ไว้ให้นะ บทว่าวิสัยหาวิสัยหานะครับลงตูนาธิปัจจัย ได้แก่องค์อาจ เหมือนแปลว่าครอบงำนะ ฟังมาเมื่อ อี พี ก่อนอภิภวิตวาอภิภวิตวาเนี่ยแปลว่าครอบงำนะแปลว่าองค์อาจได้ด้วยนะ สองบทว่าอนุยยุตตังพนางพนัง คือ พระนันโตเมื่อจะพูด เมื่อพูด ไม่นอกเหตุอันควรคือไม่เข้ากัน เมื่อพูด ไม่นอกนะ อนุยยุตตัง ไม่นอกเหตุ อนุปะคตังคือไม่เข้ากัน พูดไม่เข้ากัน พูดไม่นอกเหตุ อันควรคือไม่เข้ากัน ไม่นอกเหตุ คือไม่เข้ากัน ตัวหนึ่งไม่นอกเหตุตัวหนึ่งไม่เข้ากันนะเนื้อความก็งงๆอยู่ พระผู้มีพระภาคเจ้า ทรงแสดงว่า ทรงแสดงตัวไหนเอ่ย เหมือนจะขึ้นมาต่างหากนะ หิจริงอยู่โสปุคโลบุคคลนั้นพนติย่อมกล่าวอนุยยุตังไม่นอกเหตุอันควร กล่าวไม่นอกเหตุอันควร คือนะ อ๋อย่อม ย่อมพูดไม่นอกเหตุอันควรนะอนุยยุตังพนติคือ นะพนติย่อมไม่พูด ปราศจาก เหตุ คำว่าจากมีสองตัวก็ละออกไปสักตัวหนึ่งปราศจากจากเหตุอย่างเงี้ยปราศจากเหตุ ด้วยความริษยา อุสุยยะนะอุสุยยายะด้วยความริษยาและด้วยอำนาจแห่งการถึงอคติ ฝ่าย บุคคล ผู้พูดพนันโตนะ อุสุยยายะด้วยความริษยา อคติคมนวเสนวาหรือด้วยอำนาจ ด้วยอำนาจความลำเอียง ชื่อว่า ย่อมยังประโยชน์ให้เสียหาย ให้เสื่อมไปนะหาท่าในความเสื่อม บุคคลใดกล่าวไม่กล่าวเหตุ ปริสคโตฉัมพติ บุคคลนั้นไปในบริษัท ฉัมพติย่อมประมา เวทติจะและย่อมสะทกสะท้าน ฉัมพติประมานะ โยปุคโลบุคคลใดอีทิโสเป็นเช่นนั้นหามิได้ บุคคลนี้ อัคหาระโห เป็นผู้ สมควรเพื่อยกย่องวันนี้ไงที่พระผู้มีพระเจ้าแสดงนะทัศติตรงนี้เก่งนะครับ อี พี นี้มีศัพท์ยากอยู่หลายศัพท์นะเก่งเพื่อให้ไปให้กลับไปฟังนะครับฉัมพติก็แปลว่าประมาเรายังไม่ค่อยคุ้นเคยกับศัพท์นะ โดยเฉพาะศัพท์อาขยาตเนี่ยเราต้องจำให้ได้หมดนะครับเพราะว่าถ้าเกิดเราแปลเนื้อความมันเสียเข้ามาเนี่ยมันอาจจะโดนปอได้นะเนื้อความมันผิดผิดความหมายไปเยอะ คาถาว่ากินจิพิโยตเถวะปัญหัง มีคำที่จะพึงกล่าวให้ชัดเจนอีกสักหน่อย ให้ชัดเจนอีกสักหน่อยไม่รู้บาลีตรงไหนนี่มั้ง นี่ไงมีอธิด้วยมีวัตพังด้วยนะมีวัจนังด้วยพุโยโดยยิ่งกินจิสักหน่อย เนี่ยบทว่ากินจิพุโยเนี่ย บทว่ากินจิพุโยจะต้องแปล จะต้องแปลให้มีบาลีเป็นบาลีคำเต็มนะก็คือกินจิวจนังพีโยวัตพังอัตถิเนี่ยต้องแปลตามนี้เลยนะ เราจะแปลกินจิพีโยเนี่ยให้แปลตามที่ท่านโยชนาท่านแก่ไว้เนี่ย ฉะนั้นก็ต้องแปลว่าอัตถิก่อนนะครับอัตถิมีวจนังคำวัตพังที่จะพึงกล่าวมีคำที่จะพึงกล่าวพีโยโดยยิ่ง กินจิไลไลก็แปลเอาความเลยว่าอีกสักหน่อยอย่างเงี้ยนะ โดยยิ่งหรือโดยชัดเจนนะอีกหน่อยกินจิพีโยนะเมื่อกี้ก็ดูผมกลับไปดูอีกทีหนึ่งนะ ที่โยชนาเขาบอกเนี่ย ที่ว่าเหมือนกับเขาแก้ไม่ตรงกับพระเดชนะนะ เมื่อพูดไม่หน่อยโอเคเดี๋ยวขอดูแป๊บหนึ่ง เนี่ยครับ อาวิกเออตอนนี้ปจาโรติ ผู้มีอาจาระอันตนพิจารณาบทว่าอาจารโรไม่ใช่อันนี้นะ สองเจ็ดสองใช่ไหม อืมเดี๋ยวแป๊บหนึ่งที่ว่าเขาเปิดไม่ตรงกันนะใช่อันอันบนไหมอันบนแล้วมั้ง อันอันข้อแรกเลยแหละ ประโยคแรกเลยแหละอนานุวัชโชนะอนานุวัชโชเนี่ย โยชนาเขา ว่าให้แปลยังไงอ่ะ อันบทว่าอนานุวัชโช ผู้มีผู้อันบุคคลไม่อันบุคคลอื่นไม่ติเตียนใช่ไหม ติเตียนไม่ได้อนานุวัชโชผู้อันบุคคลติ บทว่าอนานุวัชโชบุคคลผู้ติเตียนไม่ได้ หมายความว่าอนานุวัชโชเนี่ยให้แปลมี มีปเรหิกับอัคคารหิโตนะมาแทนอนานุวัชโชอย่างนี้แล้วกัน ฉะนั้นอนานุวัชโชเวลาแปลก็ ต้องแปลว่า อืมหมายถึงอะไรดี แต่ว่า อืมเหมือนว่าเขาไม่แก่อัดเขาไม่ตั้งอัตโถนะ ยังไงดีในเมื่อเขาไม่ตั้งอัตโถ แต่ว่าพระเดชให้แปลเป็นบทตั้งไปอ่ะ ให้แปลเป็นบทตั้ง ฉะนั้นอนานุวัชโชนะอุปวัชโชนี่แล้วมั้งอนานุวัชโช อนานะเป็นอนะอนานุวัชโช ตามพระเดชจะง่ายกว่านะแปลตามโยชนาผมไม่แน่ใจนะว่าจะแปลยังไง เอ่อตามพระเดชเลยก็ก็ตั้งเป็นบทบทตั้งเลยแหละนะไม่ต้องแปลนะครับอ่ะโอเค พอดีกำลังจะเรียนแบบ เอ่อกินจิพีโยนะกินจิพีโยแปลให้มันมีกินจิวัจนังพีโยวัตพังอ่ะครับไอ้ตัวนี้มันไม่ใช่บทตั้งไง คาถาว่า คาถาตัวนี้นะ คาถาว่า ตะถา ตะเทวะปัญหัง คาถาว่าตะเทวะปัญหัง เอาคาถาเนี่ยมาเปิดนะคาถาว่า ตะเทวะปัญหัง แล้วก็ทีนี้ก็แปลกินจิพีโยนะเหมือนเหมือนเหมือนในโยชนา แล้วก็แปลว่ามี คำที่จะพึง กล่าวให้ชัดอีกสักหน่อย แล้วก็เนื้อความแห่งคาถานั้น บุคคล อะไรก็ว่าไปทีเนี้ย เออทีนี้เราเอาตรงนี้เป็นตัวอย่างได้ไหมประโยคเมื่อครู่เนี่ยแปลแบบนี้ครับ โดยแปลไอ้ข้อที่เริ่มต้นเนี่ยนะ ในบทว่าเนี่ยได้ไหมล่ะ เนี่ยสมมติเราจะแปลตรงนี้ ในบทว่า มันถ้าเราไม่ได้ตั้งอัตโถนะ สมมติเราแปลว่าในบทว่า ปะทะเมนะสีละโตอย่างเงี้ย ในบทว่าสีละโตอธิบายว่าสมมติเราไม่มีบทตั้งนะเราก็อธิบายไปเลยตรงนี้ หรือไม่ก็จะต้องไปแปลอนานุวัชโชตามเอภเด็จนะ ในบทว่าในบทเป็นต้นว่าปะทะเมสีละวโต แล้วก็ไปแปลที่ปเลหิเนี่ยตัวอนานุวัชโชเนี่ยแปลที่ปเลหิอาคารหิโตก็แปลว่า ผู้อันใครใครติเตียนไม่ได้ ตรงนี้ก็น่าจะอธิบายไปเลยนะ อธิบายว่า อันใครใครคืออะไรบ้างไขไปเลยคือ ใครใครณอุปวัชโชติเตียนไม่ได้โดยศีลก่อน ทีนี้มันไม่มีไอ้บทตั้งอะสิ อัตโถมันไม่ไม่มีบทตั้งมันต้องมีบทตั้งก่อนฉะนั้นก็ยังไงก็น่าจะแปลตามเผด็จดีกว่านะตามทำให้เป็นบทตั้งหมดเลย อ่ะโอเคนะครับเพราะไม่มีบทตั้งเดี๋ยวมันจะผิด ตรงนี้ก็จบไป โยหินะครับ หิจริงอยู่โยปุคโลบุคคลใดนะชานาติไม่รู้อัตโสปุคโลบุคคลนั้น ปัจชายติย่อมนิ่งอั้น อืมเก่งศัพท์นะครับมีศัพท์ยากย่อมนิ่งอั้นนะปัจชายติโยปุคโลบุคคลใดนัสโกติย่อมไม่อาจวัดตุงเพื่อจะกล่าวโสปุคโลบุคคลนั้นมังกุมังกุโหติเป็นผู้เก้อ โยฝ่ายโยปุคโลบุคคลใดอัตถังชานาติรู้อัต วัด ตุนจะสโกติและอาจเพื่อจะตอบเพื่อจะกล่าวตอบโสปุคโลบุคคลนั้นณปัจชายติย่อมไม่นิ่งอั้นณมังกุโตโหติไม่เป็นผู้เก้อ ปัจชายตินิ่งอั้นนะ เก่งนะครับ อี พี นี้มีศัพท์ยากอาขยัดยากหลายตัว บทว่ากาลาคตังความว่า ใน ในการที่สมควรกล่าวอาคตังแปลว่าเหมาะนะ ไม่ได้แปลว่ามาเหรออาคตังหรือว่าถึงอะไรเงี้ย เหมาะในการนะ อืมก็แปลว่าเหมาะเหมาะในการนะครับอาคตังแปลว่าเหมาะกาเลในการ ที่ควรจะกล่าวกเถตพยุตตกาเลอาคตังเหมาะในการที่จะควรกล่าว อาคตังแปลว่าเหมาะนะงงกันนะ บทว่าพยากรณาระหัง ความว่า ชื่อว่าเป็น พยากรณ์อันสมควร เพราะ เข้าใจเข้ากับใจความแห่งปัญหาเพราะอนุโลมเข้า เนื้อความแห่งปัญหาได้เพราะอนุโลมเข้ากับเนื้อความแห่งปัญหาได้นี่ก็ได้ บทว่า วะโจได้แก่ เมื่อพูด พระ เมื่อพูดอธิบายว่า เมื่อกล่าวถ้อยคำเห็นปานนั้น สั้นๆก็ไม่ต้องขึ้นประธานก็ได้นะครับ บทว่ารันเชติได้แก่ ย่อมให้พอใจตุสธาย่อมให้ยินดีนะ บทว่าวินยูปริสัง คือยังบุรุษแห่งวินยูชนทั้งหลายเราอย่าแปลว่าความว่านะเพราะประโยคมันสั้นครับเอาแปลว่าคือก็ได้ ได้แก่ก็ได้สองบทว่าอาเจรกรรมหิจะสเก ความว่า เป็นผู้แก้วกล้า เป็นผู้แก้วกล้าในวาทะแห่งอาจารย์ของตน ในวาทะแห่งอาจารย์ของตนเป็นผู้แก้วกล้าผู้มีผู้ใดมีวาทะใด อาเจระโกป่ะแปลว่า เจรจาทั่วแปลว่าแก้วกล้านะ ถ้าไม่ได้จริงก็ต้องแปลว่าในไปเฉยๆอ่ะนะ สองบทว่าอลังปเมตุงความว่า สมัตโถเป็นผู้สามารถเหมือนกันนะ เพื่อจะ ตุลยะนี่แปลว่าพิจารณาเพื่อช่างดู อ๋อแปลว่าช่างดูนะช่างใจอ่ะเพื่อจะช่างช่างใจดูปัญญายะก่อนนะ เพื่อจะ ปัญญายะแปลว่าพิจารณานะเพื่อจะพิจารณาเหตุนั้นๆ เพื่อจะพิจารณาคือเพื่อจะช่างดูช่างใจดูเหตุนั้นๆคำว่าช่างเดี๋ยวนี้ใส่ช่างใจดูก็ได้ บทว่าปะคุโน คือ ผู้ สั่งสมการเสพนะกตะปริจโยก่อน ผู้ทำการสั่งสมไว้คือ ได้ความซ่องเสพได้ความเสพคุ้นเคยเสพคุ้นก็ได้ความเสพคุ้นอาเสวนาความเสพคุ้น บทว่ากเถตเวกเถตเว ได้แก่ในคำที่พึงกล่าว กาตเว บทว่าวิรุทธิโกวิโท วิวิรัตถิโกทิโท วิรัตถิโกวิโท ได้แก่ ผู้ฉลาดใน เหตุอันพิรุธ วิรุธเนี่ยนะ ฐานะนี่แปลว่าเหตุในวิรุธอัฏฐานะวิรุธอัฏฐานะ รู้ทันในเหตุอันอันพิรุธนะงงมันอันพิรุธ อืมสองเจ็ดสามเมื่อกี้เราเริ่มที่สองเจ็ดสองนะ อีกหน้าหนึ่งนะครับ คาถาว่าปัจจัตถิกาเยนะอุวชันตินี้ พระผู้มีพระภาคเจ้าตรัสไว้เพื่อแสดงคำที่จะพึงกล่าว คำที่จะพึงกล่าวอันเป็นที่ชำนาญ ปะคุโนนะ แค่วคล่อง ยาทิเส เข้ากันนั้นนี่นะก็เลย ก็เลยไม่ได้แปลนะครับยาทิเสกับตังไม่ต้องแปล หิจริงอยู่เอถะในคาถานี้อายังอัตโถโหติมีเนื้อความดังนี้ ยาทิเสนะด้วยถ้อยคำเช่นใดนะยาทิเสนะวัจเนนะด้วยถ้อยคำเช่นใด กะทิเตนะอันตนกล่าวแล้ว ปัจจัตถิกา ชนาชนผู้เป็นปัจจันอ่าปัจจัตถิกะก็แปลว่าข้าศึก ข้าศึกทั้งหลายคัจฉันติย่อมถึงนิคหัง ความถูกปราบ ย่อมถึงความถูกปราบปรามนะถูกติเตียนปราบปราม ย่อมถึง ความถูกปราบ และมหาชนย่อมถึง ความยินยอมสัญชาปนัง ถึงความยินยอม อธิบายว่า ถึงความตกลงตามคำประกาศ ความตกลงตามคำประกาศสัญญติอวโพธนังนะคำประกาศ ตัวนี้แปลว่าความตกลงนะอวโพธนัง ตามคำประกาศสัญญติในคำประกาศ จะจริงอยู่ไอยังบุคคลนี้กเถนโตเมื่อจะกล่าว ชื่อว่านะหาเปติย่อม ไม่ลบล้างนะ เมื่อจะกล่าวชื่อว่าย่อมไม่ลบล้างไม่ให้เสื่อม ย่อมไม่ยังก็ได้นะนะหาเปติ ย่อมไม่ยัง ลัทธิ เป็นที่เชื่อถือของตนสกังอาทายังเนี่ยนะ ของตนหรือ อัตโนอริยวาทังวาทะแห่งอาจารย์ของตนให้เสื่อมไปแปลว่าไม่ลบล้างซึ่งเข้าแปลหักหักว่าจบไปก็ได้ อธิกรณังอุปันนังอธิกรณ์เกิดขึ้นยสมิงวัตถุสมิงในเพราะเรื่องใด ภิกษุพยากรณะกรมาโนเมื่อจะพยากรณ์ปัญหาพยากรณ์ก็คือแก้ปัญหาเมื่อจะแก้ปัญหาตถานุรูปังอันสมควร แก่เรื่องนั้น อนุปฆาตกรังคือที่ไม่ทำการขัดขวาง แก่เรื่องนั้น มีเข้าแก่เรื่องนั้นสองทีเลยนะ ปะคุโนโหติชื่อว่าเป็นผู้ชำนาญในคำที่จะพึงกล่าวเช่นนั้น ตาทิโสกเถตเพ สองบทว่าทูเตยกรรมเมสุอลังความว่า ผู้นั้นสมัตโถชื่อว่า สามารถ ชื่อว่าเป็นผู้สามารถใน กรรม เนื่องด้วยทูตแห่งสงฆ์ทูตะ ทูเตยะนะเนื่องด้วยทูตแห่งสงฆ์ เพราะ เป็นผู้ประกอบด้วยองค์ทูต แปดประการ ชื่อว่า บุคคลนั้นสมุขโหชื่อว่าผู้ยอมรับ เพราะอรรถวิเคราะห์ว่า รับด้วยดีคือง่าย หรือจะขึ้นภิกษุมาก็ได้นะภิกษุชื่อว่ายอมรับสมุขโหเพราะอาจว่ารับ ดีคือรับโดยง่ายดีคือโดยง่ายนะ อิทางวุตตังโหติมีคำอธิบายดังนี้ว่า ภิกษุทั้งหลายย่อมรับด้วยดีอาหูติหรือเปล่า อาหูติย่อมรับ อาหุนังด้วยดีซึ่งสักการะอันเขาพึงนำมาบูชา ย่อมรับ ด้วยดี อาหูติย่อมรับด้วยดีน่าจะแปลรวมไปเลยเปล่า ย่อมรับด้วยดีอาหูตังซึ่งสักการะอันเขานำมาบูชา คือ บิณฑบาต อันชื่อว่าของ คำนับ ชื่อฉันใด ปินดังแล้วก็สมุกคันหันนะ ชื่อฉันใดของคำนับคือบิณฑบาต ของคำนับ ภิกษุทั้งหลายย่อมรับ อาหูติเปล่าย่อมรับ ย่อมรับอาหูติย่อมรับ ด้วยดี ซึ่งอาหุนัง คือ บิณฑบาต บิน บิณฑบาหารนะบิน ดาหารอันชื่อว่าของคำนับ อันชื่อว่าของกำนับ สมุกอันของคนถือเอานี่แหละมั้งไขมา อาหุติตัวเดียวนี่แหละเป็นตัวคุมนะ ชื่อฉันใด บุคคลนี้ เอและอิติตัวนี้แปลเข้ามาจากตรงไหนเนี่ยมีคำอธิบายว่า อาจจะอาจจะเปิดเปิดมานะ บุคคลนี้ ย่อมเป็น ย่อมเป็นผู้ยอมรับในกิจทั้งหลายของสงฆ์ สมุขโหเนี่ยนะโหตินะครับย่อมเป็นผู้ยอมรับในกิจทั้งหลายของสงฆ์ ด้วยทั้งใจ อันมีปีติโสมนัสเป็นแท้ ฉันนั้น ข้อนี้ฉันใด ข้อนี้ฉันนั้นนะเขาชอบแปลแบบนี้นะ เราไม่น่าจะต้องขึ้นข้อนี้มาอีกหรอกก็แปลไปเลยว่าฉันใดไปเลยก็ฉันนั้นนะครับ อัตโถอธิบายว่า ปฏิคาหโกเป็นผู้รับ เป็นผู้รับเฉพาะก็ได้เป็นผู้รับเฉพาะซึ่งกิจนั้นในบรรดากิจของสงฆ์กิจนั้นบรรดากิจของสงฆ์เหมือนว่าเป็นถอนนะนะ สองบทว่ากรังวะโจความว่าคือเมื่อทำ เมื่อทำการเจรจา ไม่ต้องมีหน้าที่ก็ได้นะงง สองบทว่านเตนะมัญญติ ความว่า ภิกษุ นะ มานาติป่ะ หรือฉับเปติ ย่อมไม่ประพฤติถือตัว ย่อมไม่ประพฤติถือตัว และเย่อหยิ่งว่า ย่อมไม่ประพฤติถือตัว และเย่อหยิ่งว่า อาหังเรากโรมิย่อมกระทำอาหัง เรานิทรามิ ช่วยภาระ ราชเราราชภาระของสงฆ์แปลว่าช่วยภาระของสงฆ์ เพราะ การทำหน้าที่เจรจานั้นเพราะการกระทำการเจรจานั้น นะ มานาติมานังฉับเปตินี่แหละนะก็เข้ากับฉับเปตินะ แปลว่าไม่ประพฤตินะครับนะฉับเปติย่อมไม่ประพฤติ เย่อหยิ่งถือตัวและถือตัวเกินนะมานะและอติมานะนะถือตัวและถือถือตัวเกิน เป็นกิริยาวิเศษนะ ย่อมไม่ประพฤติแล้วก็การถือตัวถือตัวเกินเย่อหยิ่งถือตัวและเย่อหยิ่ง บทว่าอาปัจฉติยาวัตเกสุ คือ เมื่อจะต้องอาบัติอาปติงอาปัจฉมาโน อาปัจฉติย่อมต้อง ยัตตเกสุวัตถุสุในวัตถุมีประมาณเท่าไร สามบทว่าโหติโหติยถาจะวุฒิติ ความว่า หรือได้แก่ จะและ วุฒานัง โหติ ย่อมมีด้วยประการใด และความออกจากอาบัตินั้นย่อมมีโดยประการใด วุฒานังอาปัตติยา สามบทว่าโหติยถาจะวุฒิติอ๋อแปลไปแล้ว สองบทว่าเอเต วิภังคา ความว่าภิกษุทั้งหลายอาคตาใช่ไหม อ๋อภิกษุคนเดียวภิกษุอาปัจจติย่อมต้องเยสุวัตถุสุในวัตถุเหล่าใด ยะถาจะวุฒานังโหติและ ความออกจากและความออกย่อมมีโดยประการใด วิภังคาเอเต วิภังคาเอเตอุพโยนะ วิภังทั้งสองเหล่านี้ ของภิกษุผู้ ของภิกษุเหล่านี้ของภิกษุนั้น ซึ่งส่องเนื้อความเหล่านี้ ของภิกษุนี้ที่ส่องเนื้อความเหล่านี้ เอเตวิภังคาอุพโยเอ่ออุพโยตัวนี้ประธานนะโชตกาเนี่ยเป็นวิเศษณะนะที่ว่าส่องนะอัฏฐานังซึ่งเนื้อความ ของภิกษุนั้น นั่นก็คืออัสสะสละมังไปกับหลัง วิภังของภิกษุนั้น โชตกา ที่ส่องเนื้อความ เหล่านี้ อาคตามาดีแล้ว อาคตาสาคสาคตามาดีแล้วสุทธุอาคตาคือมาถูกต้องแล้ว ต้องกลับไปดูทวนนะครับเผื่อเพลพระออกมายุ่งนะมีศัพท์ยากหลายศัพท์ บาทคาถาว่าอาปติวุฒานปทัสสะโกวิโท คือ ผู้ฉลาดในเหตุแห่งการออกจากอาบัติอาปติวุฒานกาลนะกุสโล สองบทว่ายานิจาจรัง คือ อันหนึ่ง จะอันหนึ่ง อาจรันโตเมื่อจะประพฤติ กรรมมีการก่อความบาดหมางเป็นต้นพันธนะการกา เหล่าใด คัจฉติย่อมถึง นิสารนังการถูกขับออก นิสารณะก็คือการขับออกนะแปลว่าการขับออกก็ได้การถูก ความถูกขับออกก็ได้ความถูกขับออก ด้วยอำนาจ ตัชนียกรรมเป็นต้น ถึงหน้าสองร้อยเจ็ดสิบสี่นะครับเดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยว่ากันใหม่ขออนุโมทนาครูอาจารย์นักเรียนนักศึกษา ทุกคนทุกท่านนะครับสวัสดีครับ